ใช้ชาร์จรถไฟนี้ใช่ไหม อ๋อ ไม่ บอกเลย เฮ้ย คนเข้าไปในอุโมงค์ มีอะไรปะเนี่ยไปก็วะไปก็ได้วะ สิบเอา ออกไปสิบห้า สิว่า ไปไม่ได้ ทางนี้ก็เด็ก เฮ้ย ครับ ครับ ไป โอ้จับด้วย มาครบกวานกลับมาที่เดิมก่อน โอ้มาไป ต้องรอเหมือนเมื่อกี้ เพื่อน กูไปกันนะเพื่อน กูไป รถไฟมาต่อหน้าตอนออก ไอ้ควาย อันนี้สอนมารับของฟรีนะกัน ดูไหม ปีก กับคอมพิวเตอร์ไปเอามาจากไหน นี่ ตรงนี้ เนี่ยเราได้เอามาจากไหน อาจจะงงเรื่องนี้ด้วย ปกติ ทุกคนบอกว่าเสีย Robux แต่ อันนี้ฟรี ธรรมดา ฟรีมาก โคตรจะฟรีฟรีอ่ะมันฟรีจริงๆอ่ะ รู้ไหมทำยังไง นี่กดตรงนี้ แล้วก็กดไป กดตรงนี้ กดขัดลอกแป๊บนึงไปเปลี่ยนสี มาละ ทุกคนพิมพ์แบบนี้เลย นี่ตามนี้นะครับกดค้นหา นี่ อันแรก ไปเข้าไป แล้วมันจะมีอยู่ นี่อันนี้อันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สาม อันที่สามอันนี้เลยอันที่สามอันนี้ นั่นแหละ ถ้าเกิดตอบผิดตอบใหม่ นั่นแหละ ตอบผิดตอบใหม่ ผ่านอันไหนแล้วแล้วตอบผิดอันนั้นมันจะเริ่มใหม่ตรงที่อัน ตรงที่อันที่เราผ่านมาแล้ว นั่นแหละ มันจะมีวงอยู่บนหัวได้ไง มันไม่มีวง มันยังไม่ได้ใส่วง ใส่หมดเลยก็ได้กันใส่ได้สามอันนะ ก็ได้ นี่คือแว่นออฟตัด ทุย นี่ใส่ไว้ หัวคอมพิวเตอร์ ใส่แว่นกันนะ ใส่แว่น ถอด เย่ ใส่ดีกว่า ใส่เป็น VIP ก็แล้วกัน VIP สัตว์เลี้ยงเราจะได้แค่สองตัวเนี้ยนั่นแหละ แต่ตัวนี้เอามาฟรีสองอัน ที่เหลือก็นี่ ข้างหลังตรงนี้ นี่มันจะได้กับแท็กมากราฟแท็ก แกปแท็ก อันนี้โคตรใหญ่เลยอันนี้ก็ พอๆกัน ปกติใช้แต่เป็นอันเนี้ยแต่ได้เป็นปีกอะ นี่คือปีกแต่เปลี่ยนไปเป็นอันนี้ก็แล้วกัน ไม่ปีกดีกว่าชอบปีก นี่ คืออะไร อ๋อวงที่ขา ช้าจังนะ อ๋อที่ ถือดาบ โอเคอันนี้โง่เนี่ยเอามาทำไมก็ไม่รู้ จบคลิปครับผม